ดูคันนี้นะครับ จะออกวิ่งนะ ดูนะครับ ควันไหล ควันขาวนะครับ นี่ออกเป็นลูกๆเลยนะ คันนี้ ขาวปนดำนะ ขาวปนดำชัดเจน สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงานแก้ไขปัญหา ควันไหล บางครั้งบอกควันขาวนะ บางครั้งมีควันดำนะครับ คันนี้กับ Isuzu มันเป็น All New d-max นะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ คันนี้ เอฟ ซี แจ้งนะ บอกไปทำเทอร์โบมาแล้วนะ มีการวิ่งไปน้ำมันเครื่องหายนะครับ แล้วก็ควันไหล ควันขาวนะ เบื้องต้น คันนี้ผมต้อง ทดสอบก่อนนะฮะ ก่อนที่จะทำการซ่อมนะ เพราะว่าข้อมูลมัน มันมีหลายรูปแบบเหลือเกินนะ อย่างเช่น น้ำมันเครื่องหายนะ มีควันขาวนะ แล้วก็ พูดง่ายๆเลย น้ำมันเครื่องหายเนี่ยมัน เกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็สอบถามไปสอบถามมา เอฟ ซี บอกไปทำเทอร์โบมาด้วยนะ เราก็ยังไง ดูเทอร์โบยัง มันก็เป็นลูกเดิมอยู่นะครับ แต่เขาบอกว่าเปลี่ยนใหม่มานะ อันนี้ต้องต้องหาข้อมูลก่อนนะ ก่อนที่เราจะทำการซ่อมนะ ยังไงก็ต้อง ขออภัยที่ช้านะครับ เพราะว่าต้องการชัดเจนนะ ไม่ใช่ซ่อมไปแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ขอดูข้อมูลก่อนนะ คันนี้ ทดสอบทดลองก่อนนะ จะช้ายังไงก็ยังดีกว่าไป เสียตังค์ไปฟรีๆนะ เขาบอกเขาไปเปลี่ยนเทอร์โบมาแล้วผมก็งงอยู่นะ งงกับ เอฟ ซี นะ คันนี้สไลด์มานะ จากชลบุรีเลยครับ ระยะทางก็ประมาณสองร้อยกว่ากิโลนะครับ มาดูเบื้องต้น เดี๋ยว จะสตาร์ทก่อนนะครับ จะสตาร์ทก่อน คันนี้เป็น push start นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์เดินนิ่งนะ เดินนิ่ง นะ แล้วไปดูนะ หลังจากที่เราสตาร์ท เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับ มาดูด้านหลัง ที่สตาร์ทออกมานะ คันนี้ <coughs> ปลายท่อ มีคราบน้ำมันเครื่องนะ นี่นะ ติดเหนียว อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีคราบ ติดอยู่ตรง นี่เลย เฟืองท้ายนะ เห็นไหมครับ คราบ มีคราบคล้ายๆน้ำมันเครื่อง เยิ้มเต็มไปหมดเลยนะ คันนี้มันเป็นปัญหาอะไรกันแน่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะ เอาคันนี้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะ เอฟ ซี ก็แจ้งขับขับไปนะควันมันขาวนะ ออก ท่อไอเสียเยอะนะครับ คราวนี้ สอบถาม เอฟ ซี อีกครั้งนะว่ารถไปทำอะไรก่อนหน้านี้นะคือ ก่อนที่จะเกิดปัญหาเนี่ยนะ ก่อนที่จะเกิดปัญหาของคันนี้ ผมให้มองไปด้านล่างนะจะเห็นคราบน้ำมันนะที่ผมไล่ไปจาก ท่อไอเสียเลย คันนี้นะ บอกกันตรงๆนะ พูดกันตรงๆไว้ตรงนี้แหละนะ คันนี้ ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะแล้วก็พูดอีกทีนะผมบอกว่า <laughs> ประสบการณ์นะแม้แต่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ คุณก็ต้องมีประสบการณ์นะครับ การทำงานนะ ศูนย์ซ่อมบริการหรือว่าศูนย์บริการที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะ ที่เป็นปัญหาบ่อยเลยผมเจอบ่อยเลยหลายเคสแล้วหนึ่ง เติมน้ำมันเครื่องผิดที่ สองเช็ค ได้ไม่ดีนะ ผมแนะนำเลยนะศูนย์บริการหรือว่า อู่ใหญ่ๆนะที่เกิดปัญหาอะไรเกิดจากการหละหลวมนะครับ ของทีมช่างนะ ที่ไม่ตรวจสอบตรวจเช็คก่อนส่งมอบรถนะคือ คันเนี้ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะแล้วกรองตัวนี้นะ ตรงเนี้ย มันจะมี กรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้เลยมองลงไปจะเห็นนะ เนี่ยเป็นกรองลูกกระดาษนะครับ เป็นกรองลูกกระดาษ อยู่ตรงนี้นะมองเข้าไป ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> อยู่ซุ้มล้อนะ ขันมาไม่ดีโอลิงปิ้นนะฮะแล้วก็น้ำมันเครื่องรั่วออกนะฮะก่อนหน้านี้นะ ที่เขาทำมานะรั่วออกแล้วไหลไป เต็มคานเลยด้านล่างยันท่อไอเสียไปข้างหลังอ่ะ อ่า แล้วทีนี้ เอฟ ซี บอกว่าผมมาเลยมาวัดน้ำมันเครื่องดูนะ เอฟ ซี เล่าให้ฟัง มาวัดน้ำมันเครื่องดูชักไม้วัดดูน้ำมันเครื่องไม่ติดไม้เลยนะแล้วก็ นำเนี่ยคันนี้เข้าไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะแล้วก็ ขับออกมาก็มีควันนะ ทะลักออกด้านหลังไม่กล้าขับเลยยกสไลด์จากชลบุรีมาให้ดูนะ เล่ากันนิดนึงนะก่อนที่เราจะ ไปดูปัญหาของคันนี้นะครับ คันนี้ถ้าไม่เกิดปัญหาอะไรเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่ เอฟ ซี ไม่มั่นใจว่ารถคันนี้จะขับได้ไหมนะตอนนี้ผมสตาร์ท run ก่อนนะมาดูนะ คราบน้ำมันเครื่องนะนี่ ติดซุ้มล้อมาอยู่เลยนะ นี่ด้านหลัง อาบเต็มมาหมดเลยนะเห็นไหมฮะเนี่ย เยิ้ม นะ ตรวจสอบให้ดีก่อนนะก่อนส่งรถนะครับ ไม่งั้น ท่านเป็นปัญหาแน่นอนนะครับ มาแล้วครับมาแล้วนะคันที่เป็นปัญหาคันนี้นะ เราออกไปวิ่งทดสอบทดลองนะครับ ได้นิดนึงนะ ต้องนำรถกลับเข้ามานะครับ ต้องนำรถกลับเข้ามา ควันไหลเห็นครับ ควันไหล ควันขาวนะเบิ้ลนิดนึงดิ เบิ้ลเบาๆดิ พอ อันนี้เดี๋ยวเราจะ เช็คเทอร์โบก่อนนะเบื้องต้นกับคันนี้ที่เป็นปัญหา ให้ทีมงานเราดู ปัญหาเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ขณะเดินเบาไม่มีควันนะครับ ควันไม่ออกเดินเบาควันไม่ออกนะฮะแต่ถ้าออกวิ่ง ควันกบถนนเลยนะคันนี้ เบื้องต้นนะฮะเรา ถอด กรองอากาศออกเช็คโบก่อนนะครับ เอาเบื้องต้นนะฮะเราถอด ท่ออากาศออกไปแล้วนะ ภาพก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ให้ความรู้สึกเข้าไปหน่อย รุนไหม โอ้โห โยกได้นี่ อืม โยกได้นะครับ ก็ เดี๋ยวดูน้ำมัน ตรงท่ออินเตอร์
โอ้โหลั่นกับบุญแล้ว โจก โอ
เป็นไง
้
มีไหม อ๋อ
แห้งกีบ
แห้งกริบ เฮ้ยทำไมน้ำมันมาจากไหนมาดูดิ น้ำมันมาจากไหนวะ ฮะ
ขนาดล้วงเนาะ
โอ้ยกองเต็มเลย
นี่ต้องจำนี้
อืม
เอ้ย ข้าวน้ำมัน ไอ้นั่นนี่หว่าใหม่ๆเลยนี่
อืม
นี่ นี่ใหม่ๆเลยนี่
น้ำมันออกมาใหม่ๆเลยแล้วก็เอาดูเหล็กวัดดิ เอา ดึงเหล็กวัดออกมาดู คันนี้บอกเพิ่งไปทำโบมาจริงหรือเปล่าหรือว่า ยังไงกันแน่ ไม้วัดอยู่ไหน น้ำมันเครื่อง ติดไม้อยู่ครึ่งเดียวนะครับ น้ำมันเครื่องหายไปครึ่งหนึ่งนะ ชัดเจนนะครับคันนี้ เบื้องต้น ทำเทอร์โบก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับ จะเล่านิดนึงนะฮะคือ เอฟ ซี ของเราเนี่ยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง จาก สถานที่แห่งหนึ่งนะครับพอถ่าย น้ำมันเครื่องเสร็จก็ออกไปวิ่งนะฮะรู้สึกว่า ทำไม รถ คล้ายๆวิ่งอืดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เขาก็เอะใจเขาลงมาดูบอกเห็นน้ำมันเครื่องอะเต็มถนนเลยนะ อ่าแล้วก็ควันเนี่ยกบด้านหลังก็คือ มันไหลไปโดนท่อไอเสียนะ น้ำมันเครื่องเนี่ยสาดจากพื้นด้านล่างไปเลย เนี่ยไปโดนท่อไอเสียเหมือนภาพแรกที่ผมให้ดูเพราะว่ามันมีคราบน้ำมันออกมานะเราก็ คิดว่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็เลย นำรถกลับไปนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ พอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จออกมาวิ่งได้สักพักหนึ่งนะครับ คันนี้เกิดอาการควัน นะท่วมถนนเลย เอฟ ซี บอกไม่กล้าวิ่งนะวิ่งกลัวรถ overrun นะเราโทรเขาโทรมาสอบถามเราบอกว่ายกรถมานะ เดี๋ยวดูให้ว่าเป็นที่อะไรเบื้องต้นผมก็คิดว่าเป็นที่หัวฉีดเพราะรุ่นนี้ ปัญหาผมเจอแต่หัวฉีดที่เป็นปัญหานะครับ คันนี้ น่าจะเกิดจากหนึ่งน้ำมันเครื่องแห้งเลยทำให้แกนเทอร์โบเป็นปัญหาด้วยนะครับโชคดีมากที่เครื่องยนต์ยังไม่ไม่พังเสียหายนะฮะ โชคดีไปนะเทอร์โบ คันนี้ ถอดออกมาดูนะ ถอดออกมาดูซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ยกลูกนะส่วน อินเตอร์ แผงหน้ากระจังรื้อออกล้างใหม่นะเพราะว่าน้ำมันเครื่องเข้าไปตกค้างแน่นอนด้านในนะ เพราะเวลาเราสตาร์ท run ไว้ไม่มีควันเลยนะพอเราวิ่งปุ๊บเกิด แรงดูดแรงดันนะออกท่อไอเสียไปเลยนะครับ ควันขาวเลยนะชัดเจนนะครับกับปัญหานี้จะถูกแก้ไขโดยการถอดเทอร์โบ มาซ่อม นะหรือว่าเปลี่ยนลูก ก็ว่ากันนะครับ มาดูนะฮะสำหรับเทอร์โบลูกที่เราถอดออกมานะฮะคันนี้ยังไม่กิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะ ผมให้ดู แกนเทอร์โบเนาะ เห็นไหม โยกเลยหมุนไม่ไปนะ หมุนไม่ไป โยกนิดนึงติดเลย ภาพไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูให้ใหม่ เอาเออแป๊บเดียวทีมงานเรา ล้าง อินเตอร์นะประกอบเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โบตัวนี้ลูกเดิมเขานะที่เป็นปัญหานะที่เราโยก ให้ดูแกนโบนะครับ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะมันต้องเอามือเข้าไปกดมันโยกได้คือกับๆนะฮะ ลูกนี้ เอฟ ซี บอกไปทำมาแล้วผมไม่แน่ใจนะฮะ ผมไม่แน่ใจไม่ขอพูดถึงนะลูกใหม่เราใส่เข้าไปแล้วนะลูกนี้เราทำไปแล้วนะใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เนี่ย จบงานแน่นอนคันนี้เรา ล้างเขารวบแล้วนะฮะใส่เทอร์โบลูกที่ทำไปแล้วใส่เข้าไปแล้วนะก็เดี๋ยว คันนี้ผมจะออกไปวิ่งทดสอบทดลองดูนะว่า จะจบไหมนะคันนี้นะครับ คันที่ออกจากด้านหลังท่อไอเสีย จะมีไหมนะครับผม อืม คันนี้ หลังจาก ประกอบเสร็จนะ สตาร์ทนะครับ สตาร์ท ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องสตาร์ทหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะปัญหาคือ ควันนะครับ ขาวนะเกิดจากแกนโบรั่วนะเป็นปัญหานะครับ มาดู ท่อด้านหลัง ไม่มีแล้วนะครับ จบแล้วคันนี้เดี๋ยวผมเอาไปวิ่งทดสอบทดลองอีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่จะ ส่งรถคันนี้ให้กับ เอฟ ซี ของเรานะครับผม นะคันนี้ผมออกมาวิ่งนะทดสอบทดลองนะครับ คันนี้หลังจากทำการเปลี่ยนเทอร์โบนะฮะ ผมก็จะวิ่ง ยาวๆไกลๆดูซินะฮะ หลังจากที่เราล้าง เขาเรียก อินเตอร์นะถอดมาล้างความสะอาด แล้วจะมีอะไร ผิดปกติหรือไม่นะฮะ ควันด้านหลังนะ เบื้องต้นนะฮะที่เรา ขับลองครั้งแรกนั้นที่ออกมาเป็นควันขาวๆท่วมๆเกิดจากเทอร์โบนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะมองไปด้านหลังได้เลยนะ นี่ <laughs> มองไปด้านหลังนะครับ ไม่มี ควันอะไรเลยนะแต่ว่าอย่าเพิ่งไว้ใจนะ วิ่งยาวๆไกลๆนะเวลาลองรถนะครับ ห้าโลสิบโลนี่มันไม่รู้เรื่องนะเวลาลองรถ คันนี้ผมจะวิ่ง อีกแล้วครับท่าน ทดสอบด้วยตนเองนะก่อนส่งมอบรถนะ อ่ะเดี๋ยวผมขับสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวมาเล่ากันต่อนะครับกับคันนี้นะครับ อ่ะ d-max คันนี้ผมวิ่ง ลองมาก็ หลายสิบกิโลแล้วนะครับ ความเร็ว นะ ร้อยยี่สิบนะ คือ ของเดิมเขานะวิ่งยี่สิบสามสิบนี่ควันแล้วกบถนนแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนี่เราเติมเพิ่มประมาณสามลิตรนะฮะ เติมเพิ่มประมาณสามลิตรเพราะว่า โบมันดูดออกไปนะแกนโบมันหลวมมันรุน โบมันหลังมันเสียนะคันนี้นะแกนหลังมันนะ ก็ จบแล้วนะคันนี้ จะมีเรื่องเล่าอีกนิดนึงนะให้ เอฟ ซี ฟังนะครับอ่ะการ เลือกนะศูนย์บริการหรือว่าอู่บริการรถของเรานะ ก็ควรเลือกหน่อยนะครับ อย่างคันนี้เคสนี้นะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมา คือกอง ที่เป็นฝาพลาสติกด้านบนจะมีโอลิงนะครับ ตัวนั้นอ่ะเขาขันเข้าไปไม่แน่นนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำมันเครื่องมันหายนะ ออกมาเรื่อยๆนะ เราตอนแรกเราก็ไม่ได้เอะใจแล้วนี่ เอ๊ะมันน้ำมันเครื่องมาจากไหนนะก็ไล่ไล่ดูไปไป เขาบอกอ๋อ ถาม เอฟ ซี ไปเขาบอกว่าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้ว น้ำมันเครื่องมันหายมันขาดส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เทอร์โบมันเสียนะครับ โดยใช่เหตุนะฮะเงิน เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุนะครับเพราะว่าการที่เราทำงานไม่ละเอียดนะฮะสำหรับอาจารย์ช่างก็สละเวลานิดนึงนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะเดินมาดูหน่อยนะเช็คความเรียบร้อยหน่อยนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถนะไม่งั้นปัญหาเกิดแบบคันนี้นะคันนี้โชคดีนะที่ว่า อ่าเจ้าของรถ ไม่ได้ไป เอาเรื่องเอาราวกับทางอู่นะฮะก็โชคดีไปนะครับ ก็คันนี้ยกมาจากชลบุรีนะครับผม สไลด์มานะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะ ก็ตอนแรกที่บอกว่าทำโบมาแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ ไม่ได้คุยกันต่อนะเขาบอกซ่อมมาก็ซ่อมมาครับทำมาก็ทำแล้วก็เออตามนั้นแต่ถอดออกมาก็เทอร์โบมันเสียเนาะ ก็จัดการ โบผมมีทำไปแล้วนะคือแลกเปลี่ยนไปเลยนะครับ แลกเปลี่ยนกันไปเลยนะ ชัดเจนนะครับกับเคสนี้นะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคิดให้คิดว่าเออ เสียน้อยเสียยาก <laughs> เสียมากเสียง่าย <laughs> ประมาณนั้นแหละผมก็ไม่รู้จะพูดไงต่อคือต้องต้องมันก็เรื่องความละเอียดของช่างด้วยนะฮะแล้วก็การ ไว้ใจที่อู่เข้าไปไอ้ที่ลูกค้านะเข้าไปใช้บริการนะก็ ทำมันให้ดีนะครับผมตรวจเช็คตรวจสอบเลยสละเวลาห้านาทีสิบนาทีตรวจเช็คก่อนสตาร์ทเครื่องก่อนวัดน้ำมันเครื่องก่อนดูการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยส่งมอบนะฮะ อ่ะคลิปนี้นะฮะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปดีๆนะเราจะอัปโหลดลงมานะให้ความรู้นะครับ ได้ไม่มากก็น้อยนะ ก็ยังดีนะที่ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับวันนี้นะฮะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ